เรียบง่ายสไตล์บ้านนอก
Yang gig nampak.
นะ
Gig nampak.
นี่ แกงปลาและก็ก้อยปลาไม่เกือบไม่
ทำไมของเก่านี่นะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มาระบุงยมเราอะไรเนี่ยเกน
กัดเซาะ
มาจาน
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆตอนนี้ก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำสุกแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิพากันไปยามเบ็ด เบ็ดตัวใส่เมื่อวานนี้แหละบ่ฮู้ว่าสิถึกหรือบ่แนวใดก็ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันไป นี่เอาล้างแรก ไอ้เฮียงเอาขึ้นแล้ว ไอ้เฮียงใส่บนนี้เมื่อวานนี้ไอ้เฮียงเป็นคนใส่น้ำลงอีกได้ลงตลอดน้ำนี่แก นี่ ปรากฏเขาไอ้เฮียง ยามเมื่อคืนนี้นี่ Nongda นอนกับหลาน <laughs> เพิ่นไปยาม กับบาโดมสองคน ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ยัง นี่ มีสามตัว นี่ ตัวนี้ก็ยังบ่ตาย ไม่ได้ปรากฏบ่ได้ เอานี่อีกตัวหนึ่ง มีสี่ตัว Nongda ว่าสามบ่แม่นสี่ คันบ่หักอันนี้มันปักมือได้ปลานี่เจ็บ คือกันกับปลาดุก <laughs> แต่ว่าปลานี่สำหรับ Nongda แม่นปลานี่แซ่บกว่า ปลากว่าปลาปลาดุกอีก ปลานี่แบบมันคือ ปลาธรรมชาติปลาดุกคือแบบปลาเฮาเลี้ยงเลยแหละจั่งใดบ่บ่แซ่บปานใด แต่ว่าปลานี่สิคักกว่า นี่เบิ่ง มีสี่โต แต่ก็ปลานี่นี่นะเออนี่ก็ปลากด นี่ ตัวน้อยนี่ แล้วก็ปลานี่ ปลานี่ เขาไอเฮียงมัดไว้ มีปลาเข่งในใดถือปลาเข่งบ่ไอเฮียงหรือปลาหยัง
อืม ยุกมึง
มันบ่หลุดติ
บรรลุดอก
พาตัวใหญ่ เต็มนาเลย ปลาใหญ่แหงลี โลโลหนึ่งโลปลายมาจากปลานี่พี่น้องโอ้ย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  โอ้ย อ่านี่โตบักใหญ่เลยโตโลปลายบ่จักหน่อยเฮียงหรือว่าช่องโลบ่
โลปลายสองโลพอแล้ว
ช่องโลปลาเฮ้ย ปลา ได้ปลาเข็งพี่น้อง ปลาอาหารแซ่บได้ปลาเข็ง ได้ทั้งปลาเข็งและก็ปลากดเขาไอเฮียงยามยามเบ็ดมันขึ้นนี่แหละ Nongda กับล้านนอนรับเลยบ่ฮู้หยัง
ต้องขี้ขาดรับก่อน
รับก่อนคนขี้คร้านป้าตัวใหญ่เลยช่องโลได้ได้ช่องโลคันบ่ฮอดก็ประมาณโลแปดนี่แหละนักอยู่นี่ อาหารแซ่บได้ปลากดและก็ปลาเข็ง เอ้ย นี่ ดนแล้วบ่ได้กินปลาปลาเข็ง รายเดือนเติบบ่ได้กิน
ขัดบ่หาเองบ่ได้กินนะ
นี่อยากได้อีก ได้อีก
จะแล้วก็ทึกอีกจังหน่อย
ถึกอีกสาธุถึกอีหลี ได้ใหญ่กว่านี้อีก แซ่บได้ปลานี่แซ่บกว่าปลาปลากดเนาะไอ้เฮีย
อืม
แต่ว่าความมัก บางคนก็ว่ามักปลานี่บางคนก็มักปลากด ปลาแบบนี้แหละ
ไปไปพยายามไป
พยายามอีกอยู่เทิง
เจอแล้ว
ตรง บ่มีเหยื่อ เบิดเลยเหยื่อมันก็ เบิ่ง ขี้ตม <laughs> มันหลุดอีกแล้วหลุดตลอด เบ็ดก็จนหักเลย คือมีแต่หลุดตลอด
เอาไปมันยังขาดอยู่ ที่มันง่ายแห้งเลยตรงนี้
ปลายังปรากฏบ่
ปลาขาวนี่ เอาจับ ถึกแล้วไปเกี่ยวพันใช้อันห่างมันเกือบห่างหลุด
จับเบิ่งหาตัว
เฮายามนำแหละไอเฮียว่าบ่มาน <laughs> มันแบบมันหลุดเบิดนะทุกคน บางเทื่อกันนี่ ลังอันนี้บ่ได้ขาด สองสามลังอยู่พุ่นนะมันขาดมันหักเบิดเลย เป็ดกะเฮาเห็นปลากะเฮาเอาบ่ทันบ่ฮู้ว่าญ้อนหยังญ้อนบ่มานหรือนำเฮาหรือว่า มันอันนั้นแหน่อิหยัง แบบเฮาเฮายามมันสวยนะตอนนี้ก็จนสิเข้าเจ็ดโมง สิเมื่อบอนพักก่อน มีแต่ไอเฮียงและก็บ่าวโดมไปนำกันแต่สองคน น้ำลงตลอดเบิ่งคิดตรง คิดต้มคิดต้มคิดต้ม เลขถืออยู่ตัวหนึ่ง ตัวเดียวบ่
อืม
มีแต่ตัวเดียว สองตัวกับปลา อันปลาขาว
ไปหาอะไร ในมาก็ได้เจาะดัดพัน
ปิ้งปลา อาหารเช้ามื้อนี้ก็สิปิ้งปลากินปิ้งปลา
เลยอะไรมา
ก่อนถ้าไอเดือนมา เฮายังสิท่าไอเดือนมาไอเดือนมาแล้วจั่งสิก้อยปลาปลาปลาเคิงไอเดือนกำลังสิมากับท้าวพิมพ์นี่อาหารเช้าเฮาป่น
ที่บ้านเรา
บริ
ปลาแล้วก็ปิ้งปลาเฮาป่นสองโตวแล้วก็ปิ้งตัวหนึ่ง
รูปกล่อง
กัดกะกองเลยมาเลย
นี่กับหลานสาวทีมงานเฮา
เดินเลย
มาโดม
สบายดีทุกคน
ไอเฮียง
ตันชวน สวัสดีตอนเช้าจะโดยเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อมา มาจะโดยนำกันจ้าแจวอากา ภาษาบ้านเฮาสิฮ้องว่าแจวอากาป่นปลา
แจปลาป่น
แจวกับป่น มันแดดแฮงเนาะอยู่หันแหละเฮาก็มาอยู่พี่
อืม
กองเสียวเสียวบัว
เดินเดินคืน
Bạn phải nhổ vậy mình rồi.
ให้เจ้าตะแจงตะเบิ้น
เมียว
บัวระ
Buang
เมียว
thôi.
ติดตามแกอ่านแก
อืม
อืม
จะเจอลาปลากรุ๊ปแน่แน่แน่
ยกตัวน่ะ
ลูกมันแม่น
Itu itu
อาปลารวมไปเฮ้ย
rumpเลย จางรุมเลย รุมไปเลยรุมข้างบน
เรื่องลึก เรื่องลึกได้นะ
ตอนนี้ไอเดือนเพิ่นก็มาฮอดแล้วสิเฮ็ดแนวใดกิน
ไอ้ยังว่าก้อย
ก้อยเพื่อเพิ่นสิมาโอ้ยบักดนๆ
ก้อยและกระดูกมันกับหัวน่ะต้มคันตาก้อยเบิดทั้งกระดูกทั้งหัวแล้วกินบ่เบิด
โอ้ยกินบ่เบิดดอก
เพราะว่ากระดูกต้องก้อยแต่ชิ้น
แม่น มาฮอดแล้วเท้าพิมพ์กะลานยิงพากันไปอาบน้ำเด้อาบน้ำอยู่อยู่ลุ่ม
เก่งอยู่แท้เรามาอาบน้ำ
ปลาเข่ง อยาก
เมื่อ
ปลากุด
คือกัน
ตั้งแต่
ขังปลากุดขัง
กับปลากดเนาะ
ตั้งแต่เฮ็ดคลิปหาก็กินเทื่อเดียวนั่นแหละปรากฏ
สมพอจังอยากคือกัน แม่น
เป็นบายนี่คือจังนั้น
นี่เท้าพิมพ์
สวัสดี
<laughs> กินนม <laughs> หากอาบน้ำ แล้ว
บ่ได้ต้นตีบัดนี้
บ่หาก็หาก็เลิกเลิกเข้าโรงเรียนนั่นนี่
เบิ่ง เฮียนบ่เฮียน
เห็นผักแรงอีก
เรียน
ผักแรงแม่นมื้อนี้วันศุกร์เนาะ
แม่น
เว้าเลยเด้บัดนี้ว่าพิมพ์บ่ได้มาดอกคาเข้าโรงเรียน
เบิ่งเนาะ
พอได้ละเทปคันหนึงเขาโรงเรียน
เขาจ้างบ่ จ้างเนาะ
บ่หยอกก็คือค่าจากขนม
บ่ถึงโครงการบ่จอกซื่อ
ขนมแม่นได้ขนมขนม ปกติแม่นเซ็งแล้วเนาะอัน เฮียนผักแรงอีก เฮียนยำยำนี้อีก
เบาขี้ตดก็มามื้อนี้
<laughs> เอาขี้ตดได้ไหมตดอีก
เป็นน้ำมันบ่พิมพ์เลยแล้วมาปุ๊บได้กินก้อยปลาเขิงโลด
แม่นมันดีบ่พิมพ์
Nongda ไป แต่เมื่อวานนี้ยังบ่ได้กินก้อยปลาเขิง
ได้แต่เมื่อวานแต่บ่ได้กินซาว่าถ้า
บ่มานบ่มานโตก็เลย
ซาว่ามานยันบ่พิมพ์แหละ บ่พิมพ์ถ้าบ่พิมพ์มาจังกินนำกันพร้อมกัน
วิธีเฮ็ด อืมต้องเอาหนังออกซะก่อน
หนังซอยต่างหาก
อืม
เอ้ย
หนังหนังสิต้มบ่
ต่อเลย
นี่
เออลวกเลย
หนังก็ซอยใช้กันใช้กันนั่นแหละ
ต้มก็ได้
ดาแกงเด้อคือดูนั่นนะ
โอเค
นี่
โอเคหรือว่า
ใส่ผักโลด
เรียบร้อยแล้วนี่นะดาใกล้ๆนี่
ตกลง แม่นตรงนี้ผ้าคักอันนี้เนาะขาวคักนี่
นี่ งามแล้ว บริขาวแซ่บ
<laughs> อันน่ะแกงกระดูกเฮาสิแกง
ต้มส้มคือเมื่อวานนี้คักเลย
นี่กระดูก แล้วก็หัวมันแม่นเฮาสิแกงหรือว่าต้ม
เน่เน่น่ามาข้างอาจารย์
โอ้
เรื่องดาวไร
ไอ้เฮียงล้างมือแล้วบ่บ่ทันได้ล้าง
โอ้ย
มาล้างก็ได้นะ
พอดีแหละเค็มๆ
มาแต่ไทยก็ล้างชาติแล้วแล้วมาแต่ไทย
สะอาดได้น้ำทะเลอยู่ไทย
โอ้น้ำทะเลเบิดเลยแหละจั่ว
มันออกเบิด
สเปนมาเป็น
แกงใส่กับ ยอดอันนี้อีกเมื่อวานนี้ก็ ใส่แล้วติดใจมันแซ่บ คักเลย
เออกะน้องแก ง่ายจ้าง่าย เก็บง่ายสไตล์บ้านนอก
ยังกี้นะเป้า
ว่าเจอ นะ
กี้นะเป้า
ตะกองนี่
จนมาเยอะเตะเตะ
ไม่ตะกองเห็นเนื้อปูนจะเชิงตัวตีเห็นเนื้อ
จนมาเตะ
นี่ แกงปลาและก็ก้อยปลาครึ่ง จะหน่อยปลากึ่งคือไอเดือน
ปลาเกิ้ง
ปรากฏคลัง
ปลาครึ่ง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 
อาหารเที่ยงพี่น้องตอนนี้ก็สิบสองโมงสิเข้าหนึ่งโมง
บ่ได้เที่ยงหรอก
ปลาครึ่งกันไม่ปลาคลึง
เที่ยงเขากินแล้วได้ข้าวเช้า อย่าตดอีกเด้อตดก็ตด
เมน
<laughs> มันจึงมีความสุขพากันหัว
มันก็เป็นธรรมศาสตร์ของมันนะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน ลงมือบัดนี้กิน ทานังทาพิมพ์
ลองตอนออกเลยล่ะ
แอม แอมพิมพ์
แต่แม่ไป มันก็มันจะโดยไป
แอม
เชื่อไหมบ่นี่นะ
เสือไม้เกิบไม้
เชื่อไหมช่องเก่านี่นะ แต่พอตมันออกส่งมันกัน
ขาดวะ เชื่อ บ่ว่าอยากถือบริขาดจะนอนพิมพ์ที่หาขาดเลย
ขาด เอา
นุ่งทรงขาดอีกแล้ว
ขาด มันได้ยิบยิบด้วยมานานนะ
ไกลๆก็ยืนอย่าตะโกนว่าแจ้ง
เรื่องว่าแต่เหลืองเออเงี้ยเงี้ย
นุ่งทรงขาดก็หัวเราชุมเจ้ามาสิกินให้เบิดนี่
หนึ่งทองขาดก้น
ลายจะนอนพิมพ์เห็ดเบิด ยังอยู่ในหมอกินโลด
อืม โหยเดินนี่อะไรเนี่ย อืม อืม
ในหมอในห้องห้าง
กัลบวงช่าง
เดี๋ยวไปดิกันล้วง
เขาจะจักว่าไอ้ฮัน
บายบายบาย
ให้อึดตาทางจะโดยเด้อเดี๋ยว กูไป ดูนั่นนะกะ ฮาปาดอนอัง
ที่จาลีเปิดแล้วเปิดกัดกัดเซาะ
มาเลยบุงยุ่มอะไรเนี่ยเกน
มา จานมา
อืม
รูปเลยนะ
เราเราพูดปะปะ
ตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิเดินทางต่อได้เฮาสิไปพักบ่อนใหม่ไปหาอยู่หากินอยู่ ทางเขื่อนพุ่นแหละ แล้วก็สิเก็บเครื่องเก็บของลานๆสองคนก็พากันลงกันแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ Nongda ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตาม และคอยให้กำลังใจ Nongda มาตลอดสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย